บนโลกของเรานี้ ยังมีเมืองเก่าแก่มากมายที่มีอายุหลายร้อยหลายพันปี แต่จะมีเมืองไหนบ้างที่เก่าแก่และอยู่มานานก่อนสมัยคริสตกาล ที่นักโบราณคดีสามารถหาข้อมูลได้ว่า มีคนมาอาศัยอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังคงหลงเหลือหลักฐานให้เราได้เห็นกันอยู่บ้าง สวัสดีค่ะ Long MAR Do วันนี้จะพาคุณไปพบกับ 9 เมืองเก่าแก่ที่สุดในโลก ที่ยังคงมีคนอาศัยอยู่จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 9 เมืองกาเซียนเต็ป ประเทศตุรกี เมืองกาเซียนเต็ป ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศตุรกี ใกล้พรมแดนประเทศซีเรีย เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากร เมื่อราวๆ 3,650 ปีก่อนคริสตกาล มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน นับตั้งแต่ยุคชาวฮิตไทต์ ซึ่งเป็นชนโบราณ บริเวณใจกลางเมือง เป็นที่ตั้งของป้อมปราการลาวันดา ที่ถูกบูรณะซ่อมแซม โดยอาณาจักรไบเซนไทน์ในศตวรรษที่ 6 และเป็นที่ซึ่งมีการค้นพบศิลปะแบบโมซาอิกของชาวโรมันอีกด้วย อันดับที่ 8 เมืองฟลอปดิบ ประเทศบัลแกเรีย เมืองนี้เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ฟลอปดิบ เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศบัลแกเรียเลยทีเดียว ก่อตั้งโดยชาวเทรเซียนโบราณ ต่อมาได้กลายเป็นเมืองสำคัญของชาวโรมัน หลังจากนั้นจึงตกอยู่ภายใต้การครอบครองของอาณาจักรไบเซนไทน์และออตโตมัน ก่อนที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศบัลแกเรียในปัจจุบัน เมืองนี้เป็นศูนย์กลางด้านวัฒนธรรมที่สำคัญ ทั้งยังมีโบราณสถาน และอารยธรรมโบราณหลายแห่งที่ยังหลงเหลือให้เห็นจนถึงปัจจุบัน อาทิ อัฒจันทร์และรางน้ำสมัยโรมัน ตลอดจนโรงอาบน้ำของจักรวรรดิออตโตมันอีกด้วย อันดับที่ 7 เมืองไซดอน ประเทศเลบานอน เมืองไซดอนอยู่ห่างไปทางตอนใต้ของเมืองเบรุตราวๆ 40 กิโลเมตร ถือเป็นเมืองสำคัญที่สุด และอาจเก่าแก่ที่สุดของชาวฟินิเซียก็เป็นได้ เพราะเมืองนี้เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ทั้งยังเป็นรากฐานด้านการค้าอันยิ่งใหญ่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของชาวฟินิเซียอีกด้วย กล่าวกันว่าครั้งหนึ่ง พระเยซูเซนต์ปอลเคยเดินทางไปเยือนเมืองไซดอน รวมทั้งอเล็กซานเดอร์มหาราชที่บุกยึดเมืองดังกล่าวเมื่อ 333 ปีก่อนคริสตกาลด้วยนะคะ อันดับที่ 6 เมืองไฟยุม ประเทศอียิปต์ เมืองนี้เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล เมืองไฟยุมตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองไคโร บนพื้นที่ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอาซินี ในสมัยอียิปต์โบราณ ซึ่งเคารพบูชาจระเข้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่า เพชรซูชอต ปัจจุบันเมืองไฟยุมมีห้างร้านขนาดใหญ่ มัสยิด และโรงอาบน้ำหลายแห่ง ทั้งยังมีพีระมิดเลหิน และฮาวาร่าที่ตั้งอยู่บริเวณด้านนอกของตัวเมืองอีกด้วย หากเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวนะคะ อันดับที่ 5 เมืองซูซา ประเทศอิหร่าน เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 4,200 ปีก่อนคริสตกาล ในอดีตซูซาเคยเป็นเมืองหลวงของเอลาม หรือจักรวรรดิเอลาไมต์ก่อนที่จะถูกจักรวรรดิอัสซีเรียเข้ายึดครอง ต่อมาเมืองซูซาได้ถูกจักรวรรดิเปอร์เซียคิเมนียะภายใต้การปกครองของจักรวรรดิไซรัสมหาราชเข้ารุกราน และได้กลายเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิดังกล่าวในเวลาต่อมา เมืองซูซายังเป็นต้นกำเนิดของละครเรื่อง The Persian ที่แต่งโดยนักประพันธ์ชาวกรีกที่มีชื่อว่าเอสซิลุส บิดาแห่งโศกนาฏกรรมกรีก และได้ชื่อว่าเป็นละครเก่าแก่ที่สุดที่ยังคงนำมาแสดงอยู่ตราบจนปัจจุบัน ทุกวันนี้ซูซาโบราณได้กลายเป็นเมืองยุคใหม่ภายใต้ชื่อซูส ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดคูเซสถาน และมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ถึง 100,000 คนนะคะ อันดับที่ 4 เมืองดามัสกัส ประเทศซีเรีย เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 4,300 ปีก่อนคริสตกาล บางตำราระบุว่า ดามัสกัสเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดในโลก โดยระบุว่าอาจจะมีการตั้งถิ่นฐานของประชากรมาตั้งแต่สมัย 10,000 ปีก่อนคริสตกาล แต่ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม การตั้งรกรากถาวรที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัด เริ่มต้นขึ้นหลังจากชาวอาราเมียนอพยพมา พร้อมทั้งริเริ่มระบบชลประทาน คูคลอง ซึ่งยังคงนำมาใช้เป็นแนวทางในการก่อสร้างชลประทานในปัจจุบันอีกด้วย ดามัสกัสถูกรุกรานจากชาวตะวันตกเป็นครั้งแรก โดยอเล็กซานเดอร์มหาราช หลังจากนั้นได้ตกอยู่ในครอบครองของจักรวรรดิโรมัน ชาวอาหรับ และจักรวรรดิออตโตมันตามลำดับ ปัจจุบัน ดามัสกัสเป็นเมืองหลวงของซีเรีย และเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเมืองเก่า ซึ่งมีโบราณสถานและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ให้เยี่ยมชมและศึกษาอีกมากมาย แต่น่าเสียดายนะคะ หลังจากเกิดสงครามกลางเมืองในซีเรีย โบราณสถานต่างๆ ก็ถูกทำลายลงไปเยอะเหมือนกัน อันดับที่ 3 เมืองอเลปโป ประเทศซีเรีย เมืองนี้เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 4,300 ปีก่อนคริสตกาล อเลปโป เดิมมีชื่อว่าฮาลับ เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศซีเรีย ราวๆ 4.4 ล้านคน แต่น่าเสียดายที่เมืองใหม่ในปัจจุบันถูกสร้างทับพื้นที่ที่เป็นเมืองโบราณ ทำให้การสำรวจและขุดค้นทางโบราณคดีทำได้ยากมากขึ้น ในสมัย 800 ปีก่อนคริสตกาล เมืองฮาลับเคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวฮิตไทต์ ก่อนที่จะตกอยู่ภายใต้น้ำมือของจักรวรรดิอัสซีเรีย กรีก และชาวเปอร์เซีย หลังจากนั้นเมืองฮาลับยังถูกยึดครองโดยชาวโรมัน ไบเซนไทน์ อาหรับ และเคยถูกล้อมกรอบ2 ครั้งในช่วงสงครามครูเสด หลังจากนั้นจึงตกเป็นของชาวมองโก และจักรวรรดิออตโตมันตามลำดับ แต่น่าเสียดายที่หลังจากซีเรียเกิดสงครามกลางเมือง ตึกหรืออาคารต่างๆ ก็ถูกทำลายความงดงามไปหมดเลยนะคะ อันดับที่ 2 เมืองบายบลอส ประเทศเลบานอน เมืองนี้เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานของประชากรเมื่อราวๆ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล เดิมทีเมืองนี้ถูกชาวฟินิเซียตั้งชื่อว่าแกบัน ภายหลังถูกตั้งชื่อใหม่เป็นบายบลอส โดยชาวกรีกที่นำเข้าต้นกกหรือปาปิรุสจากเมืองดังกล่าว ไบบลอสมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน นับตั้งแต่ยุคหินใหม่ ซากโบราณสถานในยุคดังกล่าวยังคงปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบัน จึงมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากมาย อาทิ วัดของชาวฟินิเซีย ปราสาทไบบลอส โบสถ์เซนต์จอห์นเดอะแบปทิสต์ สร้างในสมัยสงครามครูเสด และกำแพงเมืองในยุคกลางเป็นต้น อันดับที่ 1 เมืองเจริโค อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ ดินแดนปาเลสไตน์ เมืองนี้เริ่มมีการตั้งรกรากของประชากรเมื่อราวๆ 9,000 ปีก่อนคริสตกาล เจริโคตั้งอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ ใกล้แม่น้ำจอร์แดน ได้ชื่อว่าเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดในโลก ที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมานักโบราณคดีได้ขุดพบหลักฐานทางโบราณคดีมากกว่า 20 แห่ง ที่บ่งบอกว่ามีการตั้งถิ่นฐานอย่างต่อเนื่องในเมืองเจริโค โดยโบราณสถานเก่าแก่ที่สุดที่มีอายุมากถึง 11,000 ปี หรือเมื่อ 9,000 ปีก่อนคริสตกาล ปัจจุบันเป็นบ้านของประชากรราวๆ 20,000 คนเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างคะ เมืองโบราณที่เรานำมาฝากกัน สมัยก่อนคงรุ่งเรืองมากๆเลย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ